ดีครับตอนนี้ก็อยู่ในแม่น้ำนะครับผมก็มาดูพี่เขาตกปลา ว่าดูว่า จะเป็นยังไงแล้วกันนะฮะจะหมานไหม
เนี่ยก็เมิดแล้ว
เหยื่อพี่เขาบอกเขาหมดละ ปลาใหญ่หลุดละอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย
โอ้ย
กินดีนะผมเห็นเขาทองแกกินดีมากเหยื่อแกกินดีนะ แล้วหลบพี่เขาก่อน ปึ๊บ ต้ม เอาละครับ เมื่อกี้ปลาใหญ่หลุดนะฮะหลุดไป
นี่แม่นอนอย่างเงี้ยนี่นะเขาสิยกขึ้นจังซี่พุด
เดี๋ยวดูดิว่าพี่เขาจะได้ปลาอะไรบ้าง
เดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ขึ้นมาครับมั้ง
ลองดูสิครับ อ๋อนี่ฮะนี่ฮะนี่ครับแกกินละนี่เอาดูฮะ ปลาอะไร นี่ฮะเหยื่อแกกินนี่นะปึ๊บ ตัวใหญ่ไหม
โอ้ยว่าหลุดจ่อย
หลุดไปแล้ว
หลุดแล้ว
หลุดแล้ว
หลอดกับข้อหลอด ก็บ่หลุด
หลุดไหม
หลุดบ่ก็ติดตัวหน่อยแท้ โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ
โอ้ยหลุดจ่อย
อ้าว
โอ้
ติดหญ้าหลุดไปแล้วครับหลุดไปแล้ว
ย ฟอง
เดี๋ยวดูตัวต่อไปฮะกินดีนะ
ของเดี๋ยวเฮ็ดไหม
ดูตัวต่อไปครับปึ๊ก ดูแล้วครับ กินดีนะของแกกินดีนะ
ดีอยู่แต่ว่าเสียที่ผมเสียดายตัวนั้นแหละ
หลุดไปตัวนะครับตัวใหญ่ ได้ไหม ปั๊บมาแล้วครับปลากำมัง นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับนี่นี่ นี่ครับได้แล้ว
รุ่นนี้ก็งามอยู่นี่
แม่น
ตัวงามตัวงามอยู่นะ 4-5 ตัวกิโล ได้อยู่เนอะ5-6 ตัวกิโลไซส์นี้
แม่น
เป็นแม่น้ำครับหมายมาใหม่ อันนี้หมายใหม่ นี่ฮะเป็นวังแบบนี้เลย ปลาใหญ่รวมตัวนี้เยอะนะฮะเรา ก็มาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ตัวแล้วกัน ครับ เพิ่งจะมาครั้งแรกนะ
เคยมาครั้งแรกที่
มาครั้งแรกครับมาครั้งแรกนะครับมาครั้งแรกแล้วมาเจอพี่เขาตกนะฮะ ได้ละหนึ่งตัว ของผมเอง ปลาอะไรเขาเรียกปลาอะไรเนี่ย
นวลจันทร์วะแม่นวะ
ไม่แน่ใจ <laughs> ตัวใหญ่โอเคครับ
น่าจะเป็นนวลจันทร์นะ
เดี๋ยวอีกนั่นอีกคันนึงก็กินนี่อีกคันนึงก็กินเดี๋ยวเอาทีละคันก่อนแล้วกัน